บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวารหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังขันจา อัตโคจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตาทโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหรติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวารหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังขันจายันโนนมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภเสยามาเต อัตโคตาเทวตาเสยธาปีนามาภรวะปุริโสสมันชิตังวาพาหังปสาเรยปสาริตังวาพาหังสมิเชยเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังโสอัตโคตาเทวตาภควันตังอาภิวาเทตวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาเส มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปรชิตาสังคันติอัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาเส รัตตภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถิวาเนตานิคเหตวะอินทริยานิรักขันติปันทิตาเต อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเส เคตวาคีรังเคตวาปริคัง อินทคีรังโอหจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจคุมตาสุทันตาสุสูนาคาเต อัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมัง คาทังอภาเส เย ceci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาหิมวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายคานานัตตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังปิโยนังสตสหัสสังยะคานังปยิรูปัสสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาตตารโทปัสสสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทนามามหาปลา อิทิมันโตชุติวันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุ ราหุตปัสสสติกุมันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสะสติ ยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทนามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังตตารโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทัลละมานาอัทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอควรจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสห จันทโนกามาเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจาปนาโทปะมัญโยจะเทวสุโต จมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะโรสุริยวัชชสาเอเตจัญเยจาราชาโนคันทัพพาสหาราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอัฏฐคูนาภัสสนาคาเวสาลาสหตจกากัมพลสัตตราคูปยคาสห ยาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปะเกวิสุทธจักขุเวหายสาเทวนามัชฌะปตากิตราสุปันนาอิติเตสานามัง อภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวะเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน การกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจะปหา ราโทนมุกีสหสตัญจะภลิปุตานัง สัพเพเวโรจนามกาสันหิตวาภลิงเสนังราหูพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสะสหะเมตตาการุณากายิกาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหาลีจะอาสมาจทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานาคตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวาลากา วสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมนธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคู สหภูเทวาชาลมัคคิสิขาริวาอริธกาจาโรชาจาอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยรุจิราคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงมะนัง สัมมานา มหาสัมมานามานุสามานุสุตตมา จิตตาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานัตตวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตอันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาคูเวคานาสาสหาอุทาตะไคยหะปะโมคาคูเทวาวิจักขานาสัทธามัตตาหาราคาจามิสกา จายสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานัตตวันนีโน อิทิมันโตชุติมันโตอันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสีตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจาอาสวานิมารัต นารติโนอาคูอัฏฐาคูปารณิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิ วันนิโนนามันวายเยนะอาคันสุงเยจันเยสัทธิสาสหะ ปวุฒชาติมะขีลังโอคเตนะมานาสวัง ตะเคโมฆะตารังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตะอิทิมะโต สหสนังกุมารโรติโสจะสุปาคาสมิติงวนัง สหัสสะพมโลกานังมหาพรหมาภิติทเต อุปปันโนชุ จุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถาอิสราคูปัจเจกาวาสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพพมะเก มาระเสนาภิกามิปัสสกันนะหัสสมันทิยังเอถาคันนะหาถาพันธธาราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตถาโกจินัง อิติตถามหาเสโนกนหาเสนังอเปสเยปานินาตละมาหัจจาสรังกตวานาเพระวัง ยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชชุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโทสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาภิกันตาเตวิจานาถาภิกขโว เตจะอัตตปมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตราเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิอินชยงสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตเห สาวกาเตชะเนสุตาติ